สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกๆคน คลิปนี้ก็จะทายไพ่ชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีกันย์ธาตุดินสัญลักษณ์ก็เป็นรูปหญิงสาวนะคะ ก็เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคมโดยประมาณ เปิดไพ่ออกมานะคะ มีไพ่ที่เหมือนกันก็คือ Stage ก็เป็นผู้หญิง จับปักสิงโตอยู่ ก็เดือนนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ไพ่ตัวตนชาวราศีกันเดือนนี้จับได้เก้าดาบกลับหัว แล้วก็ The World ไพ่ The World นี่ก็คือเทวดาคุ้มครองนะคะ พูดถึงทั่วๆไปชีวิตมันก็จะดีขึ้น คุณภาพชีวิตอาจจะไม่ค่อย อาจจะรู้สึกสดชื่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางคนก็ต้อง work from home ใช่ไหม อาจจะรู้สึก อึดอัด แต่ว่าเดือนสิงหานี่ก็จะรู้สึกดีขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ออกไปติดต่องานข้างนอกนะคะ ก็แล้วก็ยังได้โชคได้เงินด้วยนะคะ เดือนนี้จะมีโชคลาภ แล้วก็ชาวกันบางคนนี่ สำหรับบางคนนะอาจจะมีความรู้สึกกังวล เกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียน บางคนที่จะศึกษาต่อหรือว่าจะอบรมเนี่ยก็จะมีความกังวล คือหรือว่ามีเรื่องที่ว่ายังค้างคายังทำให้ยังทำไม่เรียบร้อยอ่ะหรือเรื่องที่ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ชาวราศีกันก็ อยากจะทำให้มันถูกต้อง อยากจะทำให้มันเรียบร้อยอ่ะ แล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาด้วยนะคะ เรื่องที่กังวลนี้ก็จะเป็นไพ่ พระสังฆราช ก็จะ รวมถึงเรื่องศาสนา อาจจะเป็นเรื่อง ไปถือศีลทำบุญ อาจจะมีความกังวลอยู่ลึกๆนะคะ ไพ่สรุปได้ไพ่สามถ้วย ตั้งตรง ไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง มีความสุข มีโชค มีลาภ ความรักก็โอเค แล้วก็อาจจะได้รางวัลของขวัญ เอ่อ เราก็มาดูไพ่โดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ การเงิน การงาน ความรัก แล้วก็สุขภาพ อันดับแรกลาภะ ลาภะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ ได้ไพ่เดอะมูน ก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสถูกหวยถูกรางวัลนะคะ เพราะว่า เดอะมูนนี่อาจจะบางคนก็อาจจะฝันได้โชคจากความฝันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลาภก้อนใหญ่ด้วย เพราะว่ามีไพ่สามถ้วย ซึ่งอานุภาพมันก็มาก เพราะว่าหมายถึงการฉลองความสุขสมหวังความสำเร็จ ซึ่งอาจจะรวมถึงโอกาสดีๆที่เราจะได้นะคะ การเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ทาง ด้านการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเราไปหาหมอ คือบางทีสุขภาพนี่บางที stress หมายถึงว่าการที่ร่างกายทำงานหนักเกินไปนะคะ บางคนก็อาจจะ เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า มันมันก็ว่าลดลดอาหารนะคะ บางคนอาจจะแบบ มีการลดอาหารแบบลดน้ำหนักอย่างเงี้ย ก็รับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ มันจะหมายถึงสุขภาพร่างกายส่วนใหญ่ แล้วก็ที่ผ่านมานี้มันก็ในด้านการเงินเนี่ย ก็อาจจะใช้จ่ายเงินไปเยอะนะคะ ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว อาจจะต้องซื้อของจำเป็น หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียน บุตรบริวาร หรือว่าการลงทุน การลงทุนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันก็เลยเป็น มันก็เลยเหมือนกับว่าต่อเนื่องมาถึงเดือนสิงหาคมเนี่ย ถูกไหมคะ เพราะว่าเราเราใช้เงินไปเยอะเดือนนี้ก็อาจจะ บางคนซื้อของเป็นเงินผ่อนก็อาจจะใช้ต่อเนื่องมาถึงเดือนนี้ สำหรับด้านการงานนะคะ การงานเดือนนี้ได้ไพ่ Emperor ไพ่จักรพรรดิเนี่ย ก็มันดีตรงที่ว่าถ้าเป็นถ้าเกิดว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้านโซเชียลหรือว่างานติดต่อ ติดต่อกับต่างประเทศนี่มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่อนข้างจะดี แต่ว่าก็จะเหนื่อย คือ Emperor นี่ก็เป็นไพ่จักรพรรดิก็ต้องก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันจะพัฒนา ดียิ่งขึ้น คือมีความก้าวหน้านะคะ ดียิ่งเป็นงานต่อต่างประเทศหรือว่าพวกโซเชียลค้าขายออนไลน์เนี่ยก็จะยิ่งดีใหญ่ งานค้าขายออนไลน์นี่เดี๋ยวนี้วันนี้คนเขาขายของผ่านพวก ไลน์แมน หรือ Grab อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นค้าขายออนไลน์นะคะ ก็จะดี เอ่อสำหรับคนที่ทำงาน อืมทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ มีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ หรือว่าย้ายที่ทำงานเปลี่ยนงาน ชาวกันบางคนก็จะตกงานนะคะ ออกจากงานเนี่ย แต่ถ้าถ้าหากคนที่กำลังหางานอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าเป็นการลงทุนหุ้นส่วนใหม่ๆนี่ก็ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หมายถึงหุ้นส่วนใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดเป็นงาน งานที่เราเราทำอยู่แล้วนี่ก็ดีนะคะ งานทางด้านเอกสารบัญชีหรือว่ากฎหมายเกี่ยวข้องกับพวก กฎหมายเนี่ยจะ ก็ต้องรอบคอบหน่อยนะคะ รวมถึงเรื่องที่ว่า เกี่ยวกับบัตรเครดิต หรือไม่ก็เกี่ยวกับพวก ตำรวจหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะ บางทีอาจจะเป็นพวกเสียค่าปรับอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดนะคะ ซึ่งเกิดจากการแบบ ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ครอบครัวความรักนี่ก็ถือว่าไปได้นะคะ คือก็สดชื่นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าไพ่อริคืออริก็คืออุปสรรคนี่จะได้ไพ่ Magician ก็หมายถึงว่าถ้าท่านมีปัญหาอะไรนี่ก็ยังมีคนที่จะให้ความช่วยเหลือได้นะคะ ทางด้านสุขภาพนี่ก็มีโอกาสเจ็บป่วยนะคะ Stress นี่ก็ มีไพ่ใบหนึ่งกลับหัวก็คืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ย แต่ช่วงช่วงสิงหาคมนี้บางคนจะต้องไปหาหมอ ต้องไปฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ก็โอเค ก็ถือว่าเราไปหาหมอเลยนะคะ คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่บางทีก็ไม่ได้เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ อาจจะหมายถึงว่าเรารับประทานอาหารไม่ถูกหลัก หรือว่า เอ่อเราทำงานหนักเกินไป หรือว่าเราออกกำลังกายมากเกินไปก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงสิงหาคมนี้ถ้ามีโอกาสได้สวดมนต์ก็อยากให้สวดมนต์เยอะๆนะคะ เพราะว่าสิงหาคมนี้มันมันช่วงสัตว์มันจะมีสัตว์จีนเขาจะมีการแบบ บางคนก็บอกว่าเหมือนกับว่ามีวิญญาณสัมภเวสีเขาจะทำบุญกันในช่วงนี้นะคะ ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระอุทิศบุญกุศลไปให้เขาเนี่ย ก็จะเป็นผลดีกับตัวชาวราศีกันเองนะคะ เพราะว่า เดือนนี้ชาวราศีกันก็ได้ไพ่ The World นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ว่าคุ้มครองท่านมีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้ว ถ้าท่านยิ่งทำบุญนะ ดวงท่านก็จะยิ่งดีมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็จบแล้วนะคะ ฟังกันสนุกๆนะคะ บางอย่างมันก็เป็นจริง คือบางอย่างก็อาจจะเป็นจริงสำหรับบางคนกับบางคนก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันมีความสุขแล้วก็โชคดีทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Khun Me Ong_ ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ